สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้นะครับเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะได้เดินทางนะครับ ไป ยังวังเวียงนะครับของประเทศสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับโดยรถตู้นะครับ ส่วนบุคคลเราจะไปข้าม ลองเบิ่งครับว่าขั้นตอนมันจะยุ่งยากบ่แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางจากหน้าที่ครับ จะขี่รถตู้ตั้งแต่ ด่านสะพานมิตรภาพนะครับ ไปถึงวังเวียงเลยว่า มันจะใช้ ระยะในการเดินทางจากหน้าที่นะครับไปยินข่าวว่าเขาเฮ็ดถนนใหม่นะครับ เป็นทางด่วนเฮาจังใดก็ฝากติดตามนะครับคลิปการเดินทางในทริปนี้ของผมนำเลยครับ จะเป็นจังใดก็ติดตามกันได้เลยครับผม ครับ ตอนนี้ก็เดินทางนะครับก่อนที่จะ ข้าม นะครับ ไปยังประเทศสปป.ลาวเดี๋ยวผมจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเติมไปจะเต็มถังนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นมันมีบอกว่ามีปั๊มปตท.อยู่ครับเดี๋ยวเราแวะตรงนั้นนะครับเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปข้าม เรียบร้อยนะครับผมเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับ เต็มถังนะครับก็มาเบิ่งนะครับว่าการเดินทางนะครับน้ำมันเต็มถังนะครับ จากการเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีมาไปถึงวังเวียงนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่านะครับ200กว่าโลนะครับเข้ามาเบิ่งกันว่าเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ สามารถไปกลับได้บ่นะครับ เป็นจังไดเข้าไปติดตามกันในคลิป ในการเดินทางนี้ได้เลยครับผม ถึงแล้วครับสะพานมิตรภาพ ไทยลาวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาข้ามด่านอยู่จังหวัดหนองคายนะครับเนาะว่า มันจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับ ที่หนึ่งนะครับรีวิวของ การเดินทางไปยังวังเวียงมาเบิ่งนะครับว่าการเดินทางไปยังวังเวียงจะใช้เวลาจักชั่วโมงครับ ตอนนี้ออกจากด่านเที่ยงพอดีครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสแตมป์ ทางตม.แล้วก็ศุลกากรของสปป.ลาวอีกเที่ยหนึ่งครับผม ตรงนี้จะเป็นด่านที่ รถไทยนะครับต้องมาด่านตรงนี้นะครับ เฮ็ดเอกสารสแตมป์วีซ่าต่างๆให้เขามาตรงนี้ครับ ใช้เวลากับเขียน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางนะครับ หมายเลข 450 นะครับกำลังจะเดินทางไปทางวังเวียง ครับอันนี้ออกจากสะพานมิตรภาพนะครับของจังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการเดินทางนะครับไปยังจังหวัดวังเวียง ของสปป.ลาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเส้นทางนะครับ เอามาทางนี้กันระวังนะครับพี่น้องเบื้องนี้นะครับ เลี้ยงงัวกลางถนนครับ นี่ครับนครหลวงเวียงจันทน์นะครับมันก็จะเลี้ยงงัวครับแต่ระวังอะไรกันครับกันผู้ใดขับรถผ่านมาทางนี้ก็ต้องระวังนะครับงัว แล้วก็แพะแล้วก็แบ้นะครับต้องระวังเป็นพิเศษครับ แวะจอดพักปั๊มปตท.ครับกินกาแฟก็1แก้วก็ 17,000 ครับ ถึงแล้วแวะปั๊มปตท.รถกับว่าหลายครับมาเติมน้ำมันได้อยู่ประเทศสปป.ลาวน้ำมันเหลือเพียงพอครับ ทั้งหน้านี่จะแม่นทางด่วนเนาะครับบ่แน่ใจเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ มันเป็นแนวใดผมก็บ่เคยมาคือกันครับ นี่เขาตาม GPS อย่างเดียวเลยครับ แม่นบ่ สีไทยโพนทงเลี้ยวขวา ทางด่วนวังเวียงตรงไปแมนแล้วครับตรงไปครับพี่น้อง นี่ครับจะเป็นสี่แยก โพนพงบ่ครับเพิ่นบ่แน่ใจเด้อแต่คันเอาตรงไปก็จะเป็น ทางด่วนของ วังเวียงครับ นี่ครับ ทางด่วน ลาวจีนว่าซั่นครับ ตรงไปก็เวียงจันทน์2 กิโลเมตร โอ้พัฒนาครับ ทางลาวครับ แต่พัดปิดโควิดมา2 ปีนะครับเพิ่งเปิดด่านมากครับ ผมมาครั้งแรกก็ถือว่าถนนโอเคเลยครับเนี่ยครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับจนฮอดวังเวียงหมดแล้วครับพี่น้อง ข้างหน้าเนี่ยน่าจะแม่น ด่านเก็บเงินเนาะบ่แน่ใจ นี่ครับ ตรงไปตรงไป มอวังเวียง ไปไปเปล่า ผมต้องไปกดเอา เมื่อกี้ เขาจะเป็นพ่อมาไล่ขาง อื่นขางซ้ายครับเข้ามาเขาฟังขวาเขามาผู้เดียวเขาเลยต้องลงไปเอาครับพี่น้อง <laughs> ไปเดินทางกันต่อครับ เขาก็มี การควบคุมความเร็วนะครับเหมือนเป็นรถเก๋งกับบ่เกิน120นะครับรถบัสกับ101รถบรรทุกกับ101นะครับ ไป เดินทางไปวังเวียงต่อครับอีก108 กิโลนะครับ ครับบรรยากาศ ทางด่วน นะครับเส้นทางเวียงจันทน์วังเวียงนะครับของประเทศสปป.ลาวนะครับ มาเดินทางแบบ สะดวกสบายครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้75 กิโลครับ ก็จะเดินทางถึงทางวังเวียงนะครับ วังเวียงอีก 64 กิโลเมตร นะครับ อีกว่า43ที่ครับในการเดินทางนะครับ แป๊บเดียวครับสะดวกสบายนะครับเดินทาง ด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ โอ้เนี่ยครับ เป็น เส้นทางที่เขาตัดผ่านกลางภูเขาเลยครับเนี่ย เหมือนเต๊ดตือเลยพี่น้อง โคตรสวยครับเนี่ยครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ ว่าเพิ่นเจาะ ข้ามภูเขาไว้ครับเนี่ยครับ เขาให้เปิดไฟครับเพราะว่าในอุโมงค์มันไม่มีไฟ เปิดไฟตาครับ เนี่ยประมาณ750 เมตรว่าซั่น โคตรสวยครับเนี่ยครับ มืดตึ๊ดตือตึ๊ดตือเลยครับ บ่มีไฟครับพี่น้องนี่ครับเขาอุโมงค์ แต่สัญญาณเน็ตดีเลยครับอยู่สปป.ลาวครับ นี่ครับตัดกลางภูเขามาเลยครับ ครับออกมาเรียบร้อยครับผม เดินทางต่อครับผม อีก31 กิโลครับผมพี่น้องข้างหน้ากันอาจจะเป็นวังเวียงครับ ประมาณ26 นาทีนะครับเราก็จะเดินทางถึงนะครับ วังเวียงประเทศสปป.ลาวครับ โคตรงามครับเนี่ย อีกประมาณ25 กิโลครับเดี๋ยวถึงวังเวียงครับเดี๋ยวชมบรรยากาศครับ เมืองที่เต็มไปด้วย หุบเขานะครับบรรยากาศดีตลอดนะครับ โอ้สวยมากครับ วิวนี่สวยครับพี่น้องข้างหน้าเป็นภูเขาครับตอนนี้ครับ แต่เดินทางอยู่ระหว่าง ภูเขานะครับ น่าจะตัดถนนพาภูเขาไปเลยครับนี่ครับ อันนี้อีกประมาณ8 กิโลนะครับจะเข้าใน ตัววังเวียงครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในการเดินทางวิวทิวทัศน์ข้างถนนก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งครับนี่ครับเพิ่นนั่น เขาเรียกว่าอย่างครับเพื่อนว่าถล่มเหมือนตัดภูเขาเลยครับเนี่ยครับ ก็จะมีร่องรอยที่เพิ่นตัดภูเขาครับ แล้วก็เฮ็ดทาง นะครับทั้งซ้ายมือเนี่ยครับ แล้วก็ขวามือ ครับน่าจะเพิ่นน่าจะตัดเนาะพี่น้องเพิ่นน่าจะตัดภูเขาตรงนี้ออกเลยครับแล้วก็เฮ็ดเป็นหนทางพาเขาลงไปเลยครับนี่ครับ อย่างสวยครับ ทางลัดสั้น นี่ครับ สวยมาก โอ้ ชมบรรยากาศกันไปครับ สวยกว่าคำมวลพี่น้องครับถนนก็ดีก็คำมวลครับบังครับ ก่อนจะเข้าโตวังเวียงครับพาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับโอ้โหสวยงามมาก นี่ครับซ้ายมือครับซ้ายมือสวยครับ เอาไว้ลงตรงนี้ครับพี่น้อง วังเวียงถึงแล้วนะครับ ทางออก น่าจะไปจ่ายเงินเป็นบ่ครับ น่าจะไปจ่ายเงินครับพี่น้องครับ ชมการเดินทางกันต่อครับ แมนแหละครับ โอ้โหโคตรสวยครับพี่น้อง พี่น้อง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 โคตรสวย โคตรสวยครับวิวตรงนี้ สวยมากครับพี่น้อง ตัวได้ละไป
ไปบ่ได้เด้อไอ้ไปเล่นสุดท้ายมันเด้อตัวนี้ส่วนเดียวค่อย
ไปเล่นพุ่นบอก ครับครับ เดินทางถึงเรียบร้อยครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับก่อนเข้า วังเวียง เดี๋ยวเราจะเดินทางตรงกันไปต่อครับ อันนี้ก็เสียค่าธรรมเนียมนะครับทางด่วน 125,000 กีบนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงกว่าๆครับ ครับเดี๋ยวจะเดินทางไป พักต่อครับผม ถึงที่พักนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งห้องพัก ราคา 200,000 กีบนะครับ ประมาณ400 กว่าบาท ดูเบิ่งบรรยากาศในห้องครับ นี่ ห้องน้ำครับ ห้องที่นอนนะครับ พัดลม แอร์ แล้วก็วิวครับ วิวที่พักครับ โรงแรมไดมอนด์โฮเทล อยู่วังเวียงนะครับ เป็นวิวคืนละ 200,000 กีบครับ วิวข้างนอกครับ ตรงนี้ก็ฝนตกครับพี่น้อง มาเที่ยวได้ครับ เสาร์อาทิตย์ให้จองนะครับ ลูกค้าเขาอาจจะเยอะนะครับ ถูกสุดกับประมาณคืนละ 120,000 นะครับ 120,000 ก็ 200 กว่าบาทคันอยากจะได้วิวแบบสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ คืนละ 200,000 กีบ โอเคครับ บรรยากาศห้องพักครับ เตียงนอน ทีวีนะครับ ที่นั่งเล่น นะครับ ตู้เย็นก็มีครับ ถือว่าโอเคครับ ผู้ใดอยากจะมา วังเวียงกะ มาได้นะครับ นะครับ บรรยากาศฝนตกครับ มาดูบรรยากาศนะครับวังเวียงตอนฝนตก แซนด์วิชครับพี่น้อง นี่นะครับผมมากินร้านนี้แหละ อันนี้จะเกียบแม่นี่ที่แม่เฮ็ดนี่
สองอันนี่ปะ
บ่อันที่เจ้าเฮ็ดนี่
เอออันนี้นี่ปะอันละ 35,000
35,000
เออ
อันละ 35,000เนาะ
นั่นแหละ
ดูวิธีการทำครับ
สองอันก็70,000 70,000 กีบ
อยู่ตรงข้ามโรงแรมดามอน โรงแรมแกรนด์ริเวอร์วิวนะครับ ตรงนี้ มาเที่ยวมาลองได้
อืม
อาหารพื้นบ้านนะแม่เนาะ
คนไทยก็มาหลายแล้ว ไทยก็มาหลาย
นี่แหละครับเบอร์โทร ร้าน แม่พุทธเนาะแม่เห็นว่า ร้านแม่พุทธ มีบริการล่องแพล่องเรือครบ เบอร์โทรติดต่อได้นะครับผมหรือติดต่อผ่านผมก็ได้ มาวังเวียงต้องมาครับ นี่ครับวิธีการทำ บรรยากาศนะครับวันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับ วันธรรมดาบรรยากาศหลังฝนซา อ๋อนี่มารถไฟนะแม่เนาะ
ไปฮับเอา
อ๋อ อันนี้เขามองเท่าไหร่แม่คนเท่าไหร่ ปกติแล้วรถตุ๊กนี่
ปกติคันลูกคุณมาคันหลายคนก็ผู้หนึง 10,000
10,000เนาะอ๋อ
เออคันมาหลายคนคันว่ามาน้อยคนกับผู้หนึง 30,000
เป็นเหมาเลยเนาะ
เป็นเหมาเลย
เอ้าผู้ใดมาวังเวียงก็มากินได้ครับ ร้านแม่พุทธ มีครบเลยครับ อันนี้ อันไหนแม่อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างไรเป็น
โรตีแซนด์วิช
โรตีเนาะอ๋อโรตี 15,000 กีบนี่ครับอ่านเอาเลยได้ครับ เมนู เป็นเบอร์เกอร์ นะครับ นี่ครับ โอเคครับผมผู้ใดมาครับมากินได้เลยครับร้านแม่พุทธที่เบอร์โทรครับ
มาหลายคนบ่
ก็เดินทางกลับประเทศไทยเรียบร้อยนะครับผม ออกจากด่านกับบ่ยากครับ ยื่นเอกสารแป๊บเดียว ตอนแรกกันนึกว่า <laughs> จะยากแต่ชื่นชมครับอันเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.อยู่ ด่านหนองคายเพิ่นว่าม่วนอีหลีครับ สุดยอด แนะนำดีครับแล้วก็ศุลกากรเพิ่นก็แนะนำดี แต่ไปทางสปป.ลาวเพิ่นก็ แนะนำดีกันครับ กะครั้งแรกที่ผมมาข้ามด่านก็ถือว่าได้รู้ขั้นตอนเนาะขั้นตอนหลายๆอย่างเลยครับ กะ มาบ่เป็นครับมาผู้เดียวเลย ผู้เดียวว่าเอกสารต่างๆ ขั้นตอนต่างๆเฮ็ดจั่งใดกะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่คอยให้คอยแนะนำคำแนะนำนะครับ เอารถข้ามไปครั้งแรกกะ ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่หนองคายกะเพิ่นก็จะให้เรากรอกเอกสารทุกอย่างครับมันก็สิบ่คือด่านคำม่วนที่เราสามารถยื่นทีเดียวเพิ่นก็เฮ็ดให้เลย แต่อันนี้เราต้องมากรอกเอกสารเองครับบ่ว่าจะเป็นคนขับรถแล้วก็รายชื่อผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ขาออกครับขาออก อยู่ตม.สปป.ลาว เพิ่นจะถามนะครับว่าเฮามาไปเที่ยวมาแต่ไสแล้วก็ชื่อโรงแรมหยังเพิ่นก็จะเขียน ในใบเขาเอิ้นว่าใบอิหยังกับที่ตม.เพิ่นให้เฮากรอกครับก่อนเข้าแล้วก็ออกนะครับ ก็เรียบร้อยครับทริปการเดินทางนะครับ จากอุดรไปวังเวียงนะครับ ด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับก็จะเป็นการรีวิวเส้นทางนะครับ ให้ท่านผู้ชมหรือให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า ประเทศลาวปิดประเทศมา2 ปีแล้วนะครับเขาเปิดประเทศปุ๊บถนนไปสถานที่ท่องเที่ยวก็ถือว่าสะดวกสบายครับเพราะว่าจะเป็นทางบกหรือทางรถไฟนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผมขออนุญาตนะครับ ทุกท่านนะครับ กลับไปทำภารกิจหรือทำงานผมก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปได้นะครับ ว่าผมจะไปเที่ยวไสหรือจะไปรีวิวในของประเทศลาวนะครับ ติดตามนะครับในช่อง YouTube ผมได้นะครับ พ่อหนูพาเที่ยวนะครับ ผม ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยเด้อครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ